สวัสดีวัยรุ่นพนมนม หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ พี่มีเพจขาย ID เกม ROV มาแนะนำ ID skin rare rank สูง rune ครบ ราคาเริ่มต้นเพียง 30 บาทเท่านั้น มี ID ให้เลือกชมมากกว่า 200 ID หน้าเพจนี้เลย TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุก ID มีประกันหลังการขาย และเพจรับซื้อ ID ROV ราคาร้อน ย้ำว่าราคาร้อนนะครับ ได้เงินทันทีหลังการขาย มีแบบไหนมาเสนอที่เพจนี้เลย TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ไปชมคลิปกัน
เอาเลยครับสวัสดียามดึกทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมจะมารีวิวกิจกรรมใหม่นะครับที่มีชื่อว่ากล่องสกิน Ultimate นะครับซื้อกล่องนี้คุ้มหรือเปล่าน่าเติมหรือไม่วันนี้ผมจะทำการเปิดให้ดูเลยแล้วกันนะครับว่ามันคุ้มหรือเปล่านะครับมาเริ่มกันที่กล่องแรกกันเลยนะผมไม่รู้ว่าแต่ละคนมีวิธีการเปิดกล่องยังไงนะครับแต่ผมจะเปิดให้ดูแบบอย่างนี้แล้วกันนะทีละกล่องแล้วกันนะครับผม บางคนเขาบอกว่าให้เปิดทีละ5กล่องบางคนก็บอกว่าเปิดทีละ10กล่องจะดีกว่าพี่แต่ผมจะเปิดทีละกล่องนะครับผมจัดไป30คูปองจุกๆเปิดมาไม่สนอะไรเปิดแต่กล่องอย่างเดียวนะครับลืมบอก สมมติคุณเปิดแล้วคุณจะมีโอกาสได้รับ skin ดังนี้ทุกคนนะก็แต่ละคนเนี่ยก็ได้กล่องได้ บางคนก็ได้บางคนก็ไม่ได้นะผมก็จะเปิดไปเรื่อยๆแล้วกันนะนี่กี่กล่องฮะ ไม่ได้นับเลยอะ น่าจะ5แล้วไหมเดี๋ยวผมขอไปรับคูปองแป๊บนึงนะเพราะตอนแรกเนี่ยผมเอา ไปเล่นในกิจกรรม ซื้อแล้วก็แบบแจกฟรีนะครับผมมันให้เราคูปองเนี่ย60คูปองนะผมใช้เลยเฮ้ยกูกดไซส์ใช่ไหมมันนึกว่ากดขายนะได้6มาได้คืนมาครับผม60คูปองนะก็ทำการไปซื้อกันเลยนะครับผมเบคอนไทม์แข่ง6โมงเย็นของวันพรุ่งนี้อย่าลืมไปดูด้วยนะครับโอเคเรามาสุ่มกันเลย แต่กล่องนี้ผมว่าไม่น่าได้อะไรนะเอาจริง เอาสักอีกสัก2รอบแล้วกันนะทุกคนเนี่ยโอ้โหอย่างเกลือเลย อีกสัก2รอบนะผมจัดไป มันน่าจะเกลือนะบางคนสุ่ม10กล่องก็ถ้าคนมันไม่ได้มันสุ่มเป็นร้อยก็ยังไม่ได้หรอกแอดบีก็เคยสุ่มให้เราดูนะว่า มันไม่ได้ก็คือไม่ได้ครับผมสุ่มไปเป็นพันยังไม่ได้เลยนะครับผมแอดบีสุ่มให้เราดูแล้วนะประมาณนี้ทุกคนสุ่มไป30คูปองนะครับไม่ได้อะไรคืนมาเลยได้แต่เกลือกับเพชรกับเกลือกับเพชรนะครับผมนั่นถ้าเอาให้คุ้มมาไปซื้ออันนี้ดีกว่านะตาเจอ skin นะครับอย่างน้อยก็ได้ skin มายืนมาชื่นชมนะฮะเอาไปเล่นในกิจกรรมอัปเกรด skin อีกแล้วก็ได้นะผมเพราะว่ากิจกรรมอัปเกรด skin เนี่ย มันเป็นอัพจาก Heroic สีเขียวหรือว่า Limited สีเขียวอัพเป็นLegend หรือว่า Limited สีส้มได้นี่นะครับนั่นแหละ นะฮะก็เรียกว่า แล้วแต่คนบางคนถ้าชอบความท้าทายนะครับก็สามารถที่จะไปเล่นในกิจกรรมนั้นได้นะฮะประมาณนี้เลยสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะฮะมีแค่กิจกรรมเดียวแล้วก็มันจะเขาจะบอกนะครับว่า ตอนแรกเจบอกเนี่ยวันเสาร์รับบัตรกันดาวทุกคน ถ้าสมมติใครที่รับบัตรกันดาวไม่ได้นะครับให้เคลียร์กล่องข้อความก่อนเนาะส่วนผมเนี่ยเคลียร์ไปแล้วแต่ว่า <laughs> ผมก็เพิ่งมาพร้อมทุกคนนี่แหละครับแหมทำมาตกใจนะฮะผมก็ได้พร้อมคนละ ผมได้ประมาณช่วงเที่ยงคืน40นะฮะเที่ยงคืน40นะ แล้วก็ แล้วก็กดเกียร์กล่องข้อความเสร็จแล้วก็ทำการรับให้เรียบร้อยแล้วกันนะครับผมนี่ตามนี้เลยนะ แล้วก็สำหรับใครที่คลังเต็มบ่อยๆนะครับผมวิธีการทำให้คลังหายเต็มง่ายๆนะครับผมเดี๋ยวค่อยทำคลิปแยกแล้วกัน แต่ว่าสมมติใครดูคลิปนี้เนี่ยจะรู้เลยนะครับว่ามันทำยังไงนะครับ ไอสิ่งที่ทำให้คลังเต็มบ่อยๆนะครับผมสำหรับผมอันดับหนึ่งเลยก็คือพวกบัตรเช่า skin นี่นะครับบัตรเช่า skin หรือบัตรเช่าฮีโร่ต่างๆเนี่ยค่อนข้างกินพื้นที่มากๆนะหรือว่า skin กากๆ skin body เนี่ย body เนี่ยก็สามารถกดใช้ได้หรือว่า skin ที่เรามีแล้ว ก็สามารถกดใช้ได้เลยนะครับหรือว่า skin ที่มันกากๆอะไรเงี้ย ก็สามารถกดใช้ได้เลยนะครับโอ้โห skin นี้กูไม่มีได้ไงวะเนี่ย คิดมาดอันทัมเฮ้ย skin rare ปะ เอเทนเนี่ยผมว่ากดอย่างเงี้ยเร็วกว่านะผมมากดบัตรเช่า skin เลยนะอย่างเงี้ยมันจะเสียเวลาหน่อยนะผมแต่ว่าดีแน่นอนนะ skin ดาซี่ skin นี้กูยังไม่มีเนี่ย skin อันไหนที่มีแล้วก็จะง่ายหน่อยนะผม อันดับแรกเนี่ยว่าเคลียร์กล่องนี้ดีสุดละนะครับผมช่วงเนี้ย ผมก็เคลียร์ไปเยอะแหละนะครับผมเอาเฉพาะอันที่มี effect skin พอนะของผมเนี่ย skin ของเนซุโกะเดี๋ยวผมมีทั้งสองอันเลยนะ บัตรเช่า skin อันนี้เป็นของเจมให้มานะครับแล้วก็อันนี้เป็นของ อันนี้ให้มานะครับผมสวัสดีคุณอ๋อสวัสดีอ๋อสวัสดีครับผม สวัสดีน้อยนะประมาณนี้ผมสำหรับวิธีการเคลียร์กล่องนะครับผมก็ อันแรกเนี่ยอันนี้ง่ายสุดละนะครับโดยผมก็เคลียร์ไปเยอะแหละนะครับก็หลังจากนั้นเนี่ยให้ไปที่หีบของขวัญอะไรพวกนี้ก็ทำการเปิดให้หมดซะนะครับผม แต่ว่าไอ้ที่กินช่องจริงๆแล้วเนี่ยมันอยู่ที่นี่ทุกคน มันอยู่ที่คำว่า item นะครับ item แล้วที่อันไหนที่มันขึ้นได้เยอะไอ้พวกนี้ก็กินทีละอันเนี่ยบัตร login เจ็ดแล้วเนี่ยเป็นร้อยเนี่ย อันนี้นะอันไหนที่มันขายได้ก็ดีครับผมแต่ส่วนใหญ่มันขายไม่ได้ดิ <laughs> มันขายไม่ได้มันทำให้กล่องข้อความมันเต็มนะฮะฉะนั้นอันไหนที่ไม่ได้ใน40อันเนี้ย104 140 440เนี่ย กินโคตรเยอะก็รอวันไหนที่มันขายได้แล้วค่อยปรากฏขายแล้วกันนะก็คอยมาเช็คดูแล้วกันนะครับผมประมาณนี้ทุกคนสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะถ้าใครดูจบคอมเมนต์มาหน่อยนะครับว่า 43สำหรับคลิปนี้แล้วก็สำหรับใครที่เปิดกล่อง limited แล้วนะครับได้อันไหนก็สามารถพูดคุยกันได้แล้วกันนะพี่ผมได้เกลือหรือว่าพี่ผมได้ skin ก็สามารถมาอวดกันได้แล้วกันนะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้านะทุกคนเจอกันนะผมบ๊ายบาย